สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บุ๋ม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 สวัสดีค่ะ ห้า สี่ สาม สอง บุ๋มบุ๋มสวัสดีค่ะ วันนี้บุ๋มจะมาแกะกล่องนะคะ แกะกล่องของฝากจาก เอฟ ซี ค่ะ วันนี้บุ๋มทาลิปสติก นี่นะคะ โอ้ยบุ๋มกินหมดเลยโอ้ย รั่วของฝากจาก เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ